คุณพบเจอตัวเลข 22 22 เป็นประจำหรือว่าช่วงนี้คุณเจอบ่อยเหลือเกินและคุณก็รู้สึกว่าสัญญาณของจักรวาลกำลังจะบอกอะไรกับคุณ เรามาไขความลับไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Mirror Hour หรือชุดตัวเลขที่เวลาและนาทีเท่ากันนะคะ วันนี้อยู่ในชุดตัวเลข 22 22 ก็ใกล้ครบแล้วนะคะ ถ้าคุณเห็นตัวเลข 22 22 บ่อยๆ ภายในวันนี้หรือว่าช่วงนี้คุณเจอชุดตัวเลขเหล่านี้บ่อยๆ บนหน้าปัดนาฬิกาบนป้ายโฆษณา บนคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของคุณ บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือทุกที่ที่คุณเจอด้วยแบบรู้สึกว่านี่คือสัญญาณอะไรนะคะ หากคุณพบเจอตัวเลขนี้ให้คุณหมั่นดูแลและใส่ใจสุขภาพให้มากกว่านี้ อย่าเพิกเฉยนะคะ เวลาที่สัญญาณเตือนมามันเป็นสัญญาณเตือนของร่างกายของเรา เช่น บางครั้งนะคะ คุณอาจจะกินเยอะเกินไป enjoy eating มากๆ ช่วงนี้แบบว่ามีแต่คนชวนไปกินอาหารอร่อย หรือว่าคุณออกกำลังกายด้วยความหักโหม และคุณเสพติดอะไรบางอย่างนะคะ อันนี้กันพูดถึงเสพติดการออกกำลังกาย การกิน การไปเที่ยว หรือการช้อปปิ้ง หรือทำอะไรต่างๆที่มันมากเกินไป ให้คุณนั้น balance นะคะ สมดุล การกิน การออกกำลังกาย หรือว่าการติดซีรีส์ของเรานะคะ บางคนก็แบบดูซีรีส์ข้ามคืนแบบว่ามันมากนะคะ อย่างกันเนี่ย ถ้ากันดูนะ ไม่จบไม่เลิกนะคะ ซีรีส์มีกี่ตอนกันสามารถดูได้จบภายใน2 วันได้นะคะ ซึ่งบางครั้ง 12 ตอนหรือ 14 ตอนอย่างเงี้ย กันจะดูจบได้อย่างไวมากๆ คือแบบว่าถ้าดูแล้วก็จะดูเลยนะคะ เป็นบางช่วงนะคะ ของชีวิตที่แบบบางครั้งก็จะดูจนจบ แล้วก็มันเป็นการ inspire บางอย่างนะคะ อันนี้กันไม่ได้แก้ตัวนะสำหรับกันอะ การดูซีรีส์บางเรื่องเนี่ย มันเป็นอะไรที่ inspire สำหรับกันมากๆ ที่จะมาทำงานในด้านนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการเชื่อมโยงจินตนาการของกันด้วย แล้วก็บางครั้งมันมีความรู้หรือมีอะไรแทรกมาอยู่ในซีรีส์ที่ดูนะคะ ก็อยากจะเล่านะเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วอะซีรีส์ที่กันดูเพิ่งจบไปนะคะ เรื่อง Missing เรื่องของคนหายนะ กันจะเล่าให้คุณฟัง เพราะว่าบางคนอาจจะแบบสงสัยว่าทำไมกันก็ยังดูซีรีส์ยาวอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบหักโหมเหรอ ไม่ค่ะ เป็นบางครั้งที่กันจะดูนะ ถ้ากันมีสัญญาณมาบอกว่ากันต้องดูเรื่องไหนนะ กันเหมือนโดนจักรวาลจับมานั่งดูนะคะ เวลาที่ต้องดูในเรื่องนั้น มันก็เป็นเรื่องราวที่ดำเนินต่อไป เป็นเรื่องของคนหาย แต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโลกของ วิญญาณที่หลุดออกจากร่างแล้วก็หาร่างไม่เจอต้องไปพักอยู่ที่ หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ มันไม่ใช่นรกไม่ใช่สวรรค์มันคือที่พักของเหล่าดวงวิญญาณที่แบบเหมือนคนธรรมดาเลยมีกินมีดื่มมีใช้ชีวิตแต่ ไม่สามารถไป ที่อื่นได้ต้องอยู่ภายในหมู่บ้านแสนสวยแห่งนั้น ซึ่งก็ มันเป็นเรื่องของ ตัวพระเอกก็จะเป็นคนเห็นผีกับคุณลุงอีกคนหนึ่งที่ตามหาลูกสาวที่ missing หรือสูญหายไปประมาณ 15 ปีแล้ว แต่ด้วยความบังเอิญหรือเหตุอันใดก็ไม่รู้สามารถมองเห็นหมู่บ้านนั้น มองเห็นวิญญาณที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น สามารถไปกินไปดื่มในหมู่บ้านนั้นได้ ซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing นะคะ วิวสวยแล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งกันก็แบบดูแล้วเนื้อหาเรื่องราวมันก็ทำให้เราสนุกตื่นเต้นแล้วก็แนวแฟนตาซีอะนะคะ ก็ดูยาวไปเลยมันมี2ซีซั่นนะคะ เรื่องMissing ทำให้แบบรู้สึกว่ามันก็สอนอะไรหลายๆอย่างนะ เรื่องของความรักความผูกพัน เรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันทั้งคนทั้งวิญญาณอะไรเหล่านี้กันก็เลยดูยาวๆนี่ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวกันใส่ชื่อเรื่องของซีรีส์ไว้ใน description box นะคะคุณสามารถไปดูได้ถ้าคุณต้องการนะ คุณก็อยากจะเป็นคนเห็นวิญญาณหรืออะไรอย่างงี้ก็ ไม่แน่นะคะ บางคนก็อาจจะมองเห็นเนาะ สิ่งที่คนอื่นไม่เห็นเราเห็นก็ไม่ได้แปลกนะคะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับเรา ก็ต่อมานะคะ เห็น 22 22 เนี่ย คือการที่คุณนั้นร่างกายได้ส่งสัญญาณเตือนแล้ว ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นก็อย่าให้ หมางเมินในการรักตัวเองนะคะ balance ชีวิตให้ดี หรือว่าคุณทำอะไรกับ ตัวเองส่วนใหญ่ทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งระยะยาวมันอาจจะท้อนะคะ เช่นเราตั้งเป้า ออกกำลังกาย 90 วันดูแลตัวเองอะไรเงี้ยมันนานไปมันก็อาจจะท้อ แต่ก็ คุณก็เป็นคนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีวี่แววว่าคุณจะทำสำเร็จด้วย มัน สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับตัวเอง มองเห็นสิ่งดีๆต่างๆนะคะ ทุ่มเทตัวเองให้สุดตัวสุดกำลัง จิตสำนึกที่ดีของคุณนั้นสามารถที่จะปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคุณและคนอื่นได้ด้วย ทีนี้การมี affirmation ในการที่จะเมื่อคุณฟังแล้วคุณจะได้รู้ว่า เนี่ย Angel กำลังเตือนอะไรกับคุณนะคะ คุณฟังแล้วคุณก็จะได้เข้าใจได้ง่ายๆเลยว่าเมื่อคุณเห็นเลข 22 22 บ่อยๆ เนี่ย จักรวาลนางฟ้ากำลังส่งสัญญาณอะไรบอกคุณ หากคุณพร้อมแล้วเรามาฟัง affirmation ไปพร้อมๆกันนะคะ 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22 22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22 22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22 22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22 22 ถึงเวลาสมดุลในทุกเรื่องแล้ว 22 22 ถึงเวลารักตัวเองแล้ว 22 22 จงเคารพคำสัญญา 22 22 จงมุ่งมั่นกับเป้าหมาย 22 22 จงรับฟังความเห็นจากผู้อื่นด้วย 22 22 จงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง 22 22 จงมีจิตสำนึกที่ดี 22 22 จงทุ่มเทกับชีวิตแบบสุดตัว 22 22 จงรักในร่างกายและสุขภาพของตัวเอง 22:22 ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว 22:22 ถึงเวลาใส่ใจสุขภาพแล้ว 22:22 ถึงเวลาใส่ใจการออกกำลังกายแล้ว 22:22 ถึงเวลาดูแลเรื่องอาหารแล้ว 22:22 ถึงเวลาสม